ให้เปิดเป็นโพยนะคะ เราก็จะรอผลโหวตถึงจะกินกาแฟได้ค่ะวันนี้
Alison Schumacher. Drops significantly behind Alana Kawabe, who now is 35 points in front of her.
ซื้ออันนี้มาใหม่นะคะ เป็นตัวสคูโร่กับช็อกโกทรัฟเฟิลค่ะ เลือกไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวเราจะลง story ถามเนาะ เปิดเป็นโพยนะคะ เปิดเป็นโพยนะคะ เราก็จะรอผลโหวตถึงจะกินกาแฟได้ค่ะวันนี้ อันนี้เป็นไอติมที่มีคนส่งมาให้รีวิวนะคะ อันนี้เป็นรสชาเขียวนะคะ อุ้มคิดว่าเอามากินกับตัวมันเทศจะต้องอร่อยมากๆแน่นอน อันนี้เราก็มีการจัด นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปไว้ลง IG ค่ะทุกคน
And it was
จะชิมเลยนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย 80% เลยค่ะ เราก็จะชิมเป็นรสทรัฟเฟิลนะคะ โอ้ แคปซูลสีสวยนะคะ คนละนะ อร่อยนะคะทุกคน ดีเลยอันเนี้ย กินกับนมคือดีมาก มีพัสดุส่งมาอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ จะเป็นจากร้าน Love the Kitchen Shop ค่ะ คือทางร้านส่งมาให้เยอะมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ Love the Kitchen Shop เดี๋ยวจะเริ่มแกะแล้วนะคะ อันนี้ นี่นะคะ
All the way through. Super for
โอ้ยน่ารักมากทุกคน เป็นถ้วยใส่ไอศครีมค่ะ
Phenomenal.
สองสีค่ะ น่ารักมากๆ สีพาสเทลหวานๆเลย โอ้ยเซตเดียวกันค่ะกับน้องคนนี้ โอ้ยสวยมากทุกคนดูความเป็นเซตของน้องเซตนี้ค่ะ คือเนื้อเขาอะค่ะ เป็นฉลุฉลุนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ สวยมาก มีสองไซส์ทุกคน ขอบคุณ Love the Kitchen Shop มากนะคะ เราสั่งผ้าเช็ดจานค่ะทุกคนมาอีกสองลาย น้องน่ารักมาก ทาดา คอลเลกชันไข่ดาว